ปลูกพริกเพิ่นสิย้ายไปก่อนยายหนิง สเต็ปเพิ่นสิย้ายไปนำหลุมซะก่อน ย้ายไปนำโค้กนำสไปร์เขา อันนี้เป๊ปซี่ของหมอ เลิกเถ้าแก่หมอ ของกินเต็มตู้เย็นของหมอ อันนี้สายจวด เถ้าแก่ซื้อให้เนาะ ของ โอ้ แนวอยู่แนวกินแล้ว โอ้ ปลานะบ่ ปลาทู ปลาเนี่ยเต็มตู้ของเขา โอ้ สายจวดเขา ปลูกผักคือเก่ากับยายหนิง ปลูกผัก ซอยงานหัวหน้าอำเภอ โอ้ เถ้าแก่หมอคือจบแท้วะ <laughs> เขาซื้อมาให้เลยว่าติ โอ้ เถ้าแก่คือจบแท้ ใส่เบิ่งมึงดู โอ้ อันนี้ โอ้ย แนวถอนบ่เนี่ย เย็นวาบๆ เนาะ ซื้อมาให้เทื่อละกระตอนแพ็ค เขาหยังก็เทื่อละแพ็ค อันนี้น้ำส้มน้ำโค้กน้ำสไปร์เขา อันนี้เป๊ปซี่ของหมอ เลิกเถ้าแก่หมอ ของกินเต็มตู้เย็นของหมอ อันนี้สายจวด เถ้าแก่ซื้อให้เนาะ ของ โอ้ แนวอยู่แนวกินแล้ว โอ้ ปลานะบ่ ปลาทู ปลาเนี่ยเต็มตู้ของเขา โอ้ สายจวดเขา โอ้ย กินบ่ได้พี่ กินบ่ได้ ลาสิกขาแล้ว ยายหนิงกำลังหดไอ้เบี้ยบักพริกเนาะ เอ้ย ก็ลาเจียบ่ อาม ลาเจีย ลาเจียบ่เนี่ย เบี้ยบักพริก ยายหนิงหดแล้วเราก็สิเอาลงไปปลูก ยกเอาลูกน้อง หัวหน้าสิถ่ายคลิป ยก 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 สะละลาโลด ลำไว้ ลงไปปลูกอันนี้ เหลือหลายเลย ลกหญ้าไปพร้อม หญ้าเต็มกระตัด โอ้ บ่ทันได้แล้วมาแล้ว มาเนี่ย
แล้วดอก
ผลึกผลึก จะมาลอยกินน้ำส้มหมออยู่ เฮ็ดเวียกกันไม่ให้มันกระหายกันไม่วังหนึ่งกัน อันเจอันนั้นเราก็เอาน้ำหวานมาสั่งให้ อ้าว ลุย ปลูกพริกเพิ่นสิย้ายไปก่อนยายหนิง สเต็ปเพิ่นสิย้ายไปนำหลุมซะก่อน ย้ายไปนำหลุมแล้วเพิ่นก็มาเสียบนำหลัง อ้าว ลุยเฮาก็ได้ ยังบ่ได้งานเลย สะละลา สวัสดีและขอบพระคุณทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อครับผม พี่น้องสุผู้สุคนทุกท่านนะครับ เอื้อยอ้ายทั้งหลาย สวัสดีครับผม